ราดเลยก่อนที่กูจะเอาน้ำเนี่ยราดหน้ามึงเนี่ย มึงราดไก่ลงมา
ราดฝั่งไหนอ่ะเพราะว่าไก่ที่มาในวันนี้เนี่ยไม่ทำการบ้านไก่ที่มาในวันนี้สองฝั่งไม่เหมือนกัน มีฝั่งหนึ่งคือไก่เบตงอีกฝั่งหนึ่งเป็นไก่ธรรมดา
เบตงนี่หนังตึง หนังตึง ขาวโพลนอย่างนี้คือมันฉ่ำมันดูฉ่ำอันนี้ดูแบบยุยยุยไม่เลิศนี่ไก่
มันเลิศทั้งคู่เนี่ย
ก็นี่อะไก่มันต้องเป็นอย่างหน้าตาอย่างนี้
ลูกค้า มันเลิศทั้งคู่แต่มันต่างกันยังไงมึงต้องบอก
ก็เบตงอันนี้ไม่ใช่เบตงไม่ใช่ลูกค้า
แล้วมึงบอกไม่ มันคือมาจากร้านเดียวกันค่ะร้านเขาขายทั้งไก่เบตงและไก่ปกติธรรมดา
แล้วแต่
ไม่ทำการบ้านอีกแล้ว
คนชอบไงอย่างกูเนี่ยชอบไก่ตึงๆอย่างนี้มึงอาจจะเลิศแบบนี้ก็ได้คนเรารสนิยมเหมือนกันที่ไหนล่ะขนาดเขายังชอบโดมเลย
แต่ลูกค้าเราต้องมาบอกว่าไม่เลิศมันเลิศทั้งคู่